แดดดีจ้า ถิ่นเก่าเราเคยอยู่โฮโฮโฮ
Okay.
โอ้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  ย้อนความหลังนะจ๊ะสถานีรถอ่ารถอ่ารถอะไรนะเดี๋ยวนะรถบัสนะคะเนาะ ครั้งแรกที่ป้าโมนามาเจอลุงนะคะ ที่นัดเจอกันนะคะ เจอกันที่นี่ค่ะ สถานีรถบัสนะคะ ด้านขวามือนี่ก็จะเป็นสถานีรถไฟนะคะเนาะ อ่านี่ก็เป็นโรงแรมที่ ที่หนึ่งที่ใหญ่ที่สุดของเมืองที่ป้าโมนาเคยอยู่นะคะ เมืองแฮนนิงสุด นะคะ จุดนี้คือจุดที่เรานัดพบกันนะจ๊ะ <laughs> ป้าโมนากับลุงนัดพบกันที่นี่นะคะ เนาะ มา survey มา survey นะคะ นึกถึงวันเก่าๆ โอ้ยอันนี้ก็คือโรงหนังนะคะโรงหนังของต่างประเทศบอก
femogfyrre. Men skat, jeg ved ikke, hvad jeg kigger efter.
นะคะ โอเค
Jeg skal bare lige se husnummerne.
สวยงามสวยงามนะคะ บรรยากาศดีมากวันนี้นะคะ ในรอบ สามปี <laughs> สามปีตรงนี้ <laughs>
Syv,
สถานีรถ บัส
Mm, står dernede. Mm.
ตรงนี้ก็ต้นไม้ดอกไม้นะคะ ตรงนี้มีเต็นท์เพิ่มนะคะ สวยๆเนาะ สวยมาก ดูสีนี้สิ สวยๆนะคะ ดอกไม้ เซนชิเหรอ ต้นละสี่สิบห้าโคนนะคะ สวยๆ อันนี้ดอกกุหลาบ อืม กุหลาบ แอปเปิลนะคะ สตรอเบอรี่ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล คือต้น อ่า ต้นเขาใหญ่แล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่มาขาย อ่า ผัก ป้าโมนาชอบ